ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นพระอรหันตสัพพัญญูตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้นได้เสียงกล้าว น้อมถวายความเคารพแด่ท่านพระอธิการบริพจน์ธนวโรผู้เป็นเจ้าอาวาสใน วัดแห่งนี้พร้อมทั้งพระมหาเถรานุเถระคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอความสุขความเจริญในศีลในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่าน นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายโดยท่านกันทุกท่านทุกคน เมื่อสาธุแล้วก็มือทั้งสองประคองไว้ที่ตัก นั่งในการสงบ น้อมจิตกายใจ ฟัง สิ่งที่เป็นสาระ เป็นแก่นสาร ของจิต ของชีวิต ที่ได้เกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์ เพราะพระพุทธศาสนา ได้มา ได้ยินได้ฟัง คำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายที่ครูบาอาจารย์ได้น้อมนำมา เพื่อเป็นเครื่องสดสมดวงจิตดวงใจให้เกิดความอาถรรพ์ร่าเริงแก้วกล้า ในคุณงามความดี ในศีลในธรรมที่เราได้ประพฤติปฏิบัติไปแล้ว ให้เกิดสาระ ของชีวิตกายใจนี้ ที่เราได้เสียสละเวลาโอกาสมา เพื่อมายกระดับ ของจิตให้ขึ้นสู่ที่สูง เลื่อนขั้นของใจ เป็นบันไดไปสู่ บรมสุขอันสูงสุดที่เราตั้งไว้คือพระนิพพาน ธรรมะจึงเป็นสิ่งที่ กล่อมจิตกล่อมใจ ขัดเกลาจิตใจ ของสรรพสัตว์ทั้งหลายเมื่อได้ประพฤติปฏิบัติแล้ว ย่อมนำความสุขความเจริญมาสู่กายใจชีวิตนี้ เพราะอาศัยธรรมนี่แหละ ธรรมะจึงเป็นสิ่งที่เราทั้งหลาย ควรที่จะน้อมนำมาโอปนยิโกน้อมมาใส่ตนมาใส่ตัวพิจารณาใคร่ครวญ ให้เกิดประโยชน์ ในฐานะที่เป็นชาวพุทธ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ เราน้อมนำมากล่าวก็ให้เกิดสาระเกิดประโยชน์แก่กายใจชีวิตของเราก็คือ ในวันสุดท้ายสิ่งที่เราได้ประพฤติปฏิบัติมาธรรมะ จากครูบาอาจารย์ที่ได้ยินได้ฟังมาหลายๆท่านหลายๆพระองค์ ก็คงจะเป็น เครื่อง ระลึกถึงระลึกไว้ ด้วยสติทำสติวินัย ให้อยู่ในใจของเราทั้งหลาย เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง แก่บุคคลแก่ผู้อื่น สืบต่อไปแต่ว่าวันนี้ก็จะได้มากล่าวถึง คำว่าญาณ เป็นกลุ่มญาณวันนี้ กลุ่มสุดท้ายค่ำคืนสุดท้าย ให้ได้ รับฟังเพื่อเป็น เครื่องสติเตือนใจนำไปพิจารณา ให้เกิดสาระขึ้นมา ในเมื่อวันสุดท้ายแล้ว ให้รู้แจ้งญาณคือความรู้ วิชากำหนดรู้ วิชาอย่างรู้ ด้วยอำนาจของสมาธิและปัญญา หรือเป็นไปพจน์ของปัญญาเป็นการพิจารณา จำเพาะเรื่องในเรื่องนั้นๆให้แจ่มแจ้งในเรื่องนั้นๆนี่เรียกว่าญาณคือความรู้ เมื่อเรามาพิจารณาเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เรามาปฏิบัติมาพิจารณาในขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย ให้มันแจ้งให้มันเข้าใจ ให้มันรู้ เมื่อรู้แจ้งแล้วมันก็จะได้ไม่ยึด ไม่ติดในสิ่งเหล่านั้น นี่เขาเรียกว่าญาณ คือตัวอย่างรู้ ญาณที่ เราจะต้องศึกษาแล้วก็ประพฤติปฏิบัติ เป็นจิต แล้วก็เป็นธรรม ที่เราจะนำนำไปให้เกิดสาระยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นก็คือ เป็น จิตในอริยสัจสี่ เรียกว่าญาณสาม เป็นธรรม ที่เราจะต้องนำไปให้เกิดสาระยิ่งยิ่งเรียกว่าความ เข้าใจรู้แจ้ง เรียกว่าสัจจญาณ กิจจญาณ กตญาณ ญาณสาม สัจจญาณ ญาณกำหนดรู้ในจิตอริยสัจแต่ละอย่าง กิจจญาณ ญาณกำหนดรู้ในจิตของอริยสัจ กตญาณ การ ญาณอย่างรู้ใน จิตของอริยญาณอย่างรู้ในจิตที่ทำแล้วในอริยสัจ ก็เรียกว่าญาณสาม เป็นจิตของอริยสัจสี่ สัจจญาณ ญาณอย่างรู้ ในจิตของอริยสัจแต่ละอย่าง เรามากำหนดรู้ว่านี่ทุกข์ มากำหนดรู้มากำหนดรู้ว่านี่ทุกข์ นี่เป็นเหตุแห่งการเกิดทุกข์ นี่เป็นหนทางแห่งการปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ เรียกว่าสัจจญาณ ทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไป เรามากำหนดรู้ ทุกข์ที่มันเกิดทางกาย ขณะนี้เดี๋ยวนี้ก็เกิดจากเวทนา เมื่อเรามากำหนดรู้ มันก็รู้อยู่เห็นอยู่เป็นอยู่อย่างนี้แหละ อาการเจ็บอาการปวด เย็นร้อนอ่อนแข็งเป็นอย่างนี้แหละ เมื่อเรารู้มันก็ดับไป ก็เรียกว่าสัจจญาณ รู้ความจริงของทุกข์ที่มันเกิดขึ้น กิจจญาณ เมื่อทุกข์เกิดขึ้นแล้ว เรามากำหนดรู้กำหนดรู้ให้จริง จริงตรงแท้ถูกต้องดีงามกับทุกข์ที่มันเกิด เมื่อเรารู้ว่าทุกข์มันเกิดเราจะทำยังไงให้ทุกข์มัน มันดับไป เมื่อรู้ เมื่อรู้ปุ๊บมันก็ละครับ เราจะทำยังไงให้มันไม่ตั้งอยู่ในใจของเรา ไม่ตั้งอยู่ก็หมายถึง ไม่เข้าไปแสดงความเป็นตัวตนว่าเราเขาคนตัวตนเราเขา ว่าเราทุกข์นะเราเจ็บนะเราปวดนะ ว่าของเรานะ เหมือนกับเทน้ำลงบนก้อนหินมันจะไม่ขังมันจะไหลออกทันที นี่แหละทุกเมื่อเกิดขึ้นเรามากำหนดรู้ มันเป็นอย่างนี้แหละเจ็บปวดหิวกระหายร้อนหนาวเนี่ย มันก็เป็นอยู่นี้เพราะธรรมชาติของเขามันเป็นอยู่อย่างนี้ ถ้าเราเข้าไปแสดงความเป็นตัวตนขึ้นมาเราก็ว่าเราเจ็บเราปวดเราทุกข์เราร้อนเราหายเราหิวเรากระหายขึ้นมา เพราะแสดงความเป็นตัวตนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นก็เกิดขึ้น ท่านจึงให้กำหนดรู้เมื่อเรารู้ปุ๊บ ละออกทันทีรู้อยู่เห็นอยู่ รู้อยู่ละอยู่ เมื่อทุกข์เกิดขึ้น มันก็มีเท่านี้แหละมีทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไป เพราะในในนี่นะมีแต่ทุกข์หาความสุขไม่ได้ ไม่มีแม้แต่มิลเดียวความสุข เห็นไหมเวลาเรานั่งเรายืนเราเดินเรานอน เราก็ยังพลิกไปพลิกมาเพราะอะไรเพราะมันทุกข์เวทนามันบีบ มันบีบมันบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา สุขไม่ ไม่มีหรือน้อย แทบจะไม่มีเลย ในสังขารของสัตว์ทั้งหลายเนี่ย กายเนี่ย เพราะธรรมชาติของเขามันเป็นอยู่อย่างนี้ เมื่อเรามากำหนดรู้ความรู้แจ้งอันเกิดจาก จิตที่เราได้กระทำแล้วมันก็เกิดตามมาเรียกว่ากตญาณ เหมือนกับเราเรียนจบเรียนเราเรียนจบแล้วรู้แล้ว เมื่อเรารู้แล้วสิ่งที่เราได้กำหนดรู้มา มันย่อมทำให้เราเนี่ย เข้าไปรู้แจ้งในสภาวะความเป็นจริงเราก็ไม่เข้าไปยึด มั่นถือมั่น ในอาการที่มันเกิด มันก็จะกำหนดรู้ อยู่เห็นอยู่ รู้อยู่ละอยู่ก็เท่านี้ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนมันก็รู้อยู่อย่างนี้ เราอยู่รู้อยู่ในปัจจุบัน คิดมารู้เจ็บมารู้ปวดมารู้ มันก็เป็นอยู่ของมันอยู่นี้แต่ว่าเป็นอยู่อย่างนี้แต่ว่าธรรมชาติ ธรรมะคือธรรมชาติ เมื่อเราทำให้แจ้งเรียกว่าสัจฉิกรณัตถายะ ธรรมะอันผ่องใสจงมาปรากฏอย่างแจ้งแห่งใจข้าพเจ้า ในขณะเจริญกรรมฐานอยู่นี่เถิด สัจฉิกรณัตคือทำให้แจ้ง ส่วนมากเราเวลาเราไม่เกิดทุกข์ไม่เจ็บไม่ปวดไม่เป็นไข้ไม่เป็นนั่นเป็นนี่ เราจะ ไม่รู้นะไม่ได้ไปกำหนดพอเจ็บมาปวดมาไข้มา ก็เกิดเวทนากล้าขึ้นมาว่าเจ็บมากปวดมาก มันก็เลยไม่แจ้งในสิ่งที่มันเกิดขึ้น เมื่อรู้แจ้งแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ไม่อยู่ในใจเรา อดีตอนาคตปัจจุบัน เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เนี่ยก็เราญาณรู้แจ้ง อย่างรู้เข้าไป สุดท้ายก็จิตที่เราทำแล้วเนี่ยรู้รู้แล้วเห็นแล้ว เหมือนกับบุคคลที่ยืนอยู่บนภูเขาสูง มองลงมาข้างล่างจะเห็นทุกอย่าง นั่นแหละ เหมือนกับอีกคนคนหนึ่งนั่งมองดู หุ่นที่มันกำลังทำงานทำหน้าที่ของมัน เรียกว่าเอาตัวรู้กำหนดรู้เอาสติกำหนดรู้อยู่อย่างนั้น ความทุกข์มันก็ไม่มีที่จริงมันก็มีมันก็ปวดก็เจ็บอยู่แต่แต่มันไม่ไปยึด ใจมันยังไม่เข้าไปยึด ไม่เข้าไปยึดว่าเราเจ็บเราปวด ความรู้แจ้งตัวนี้แหละจึง จึงเป็นสิ่งเป็นกิจในอริยสัจ สี่ เมื่อรวมกันแล้วก็เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันเป็นการสาม เรียกว่า อาการสามปริวัติสิบสองอย่างละสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรค อดีตอนาคตปัจจุบันอย่างละสามละสามรวมกันเป็นสิบสอง มันก็หมุนรอบอยู่นี้แต่ใดที่เราลองมีธาตุขันธ์กายใจลมหายใจอยู่ เราก็พิจารณาไปนี้อยู่ อยู่อย่างนี้ รู้อยู่เห็นอยู่รู้อยู่ละอยู่ ภาษาบัญญัติท่องจำ อ่านออกเขียนได้ ภาษาสภาวะ ลดละเลิกถอดถอน เนี่ยมันต่างกันเนี่ย ภาษาเขียนกับภาษาธรรม เมื่อเรา ลดละเลิกถอดถอนออกไป ความรู้แจ้งก็ ผ่องใส ในกายใจเรา ทุกข์มันจะมีที่ไหนอะไร มันก็เพราะมันรู้อยู่เห็นอยู่รู้อยู่ละอยู่อย่างนั้น นี่แหละคือสรุปย่อๆคือรู้อยู่เห็นอยู่รู้อยู่ละอยู่ เพราะอาศัยการเจริญ สมาธิภาวนาภาวนาคือทำให้มีให้เป็น นะ ถ้านี่แหละทุกข์มันก็เป็นอย่างนี้แหละทุกข์นะมันมีทุกคน ไม่ว่า คนว่าสัตว์มีเหมือนกันหมด แต่คนเนี่ยเป็นผู้มีปัญญาปัญญาคือ ความรู้ เมื่อรู้แล้วละรู้แล้วเลิก รู้แล้วถอดถอน กับสภาวะที่มันเกิด ความทุกข์มันก็ไม่ไม่มาบีบคั้นใจเราได้ มันมันไม่ได้เยอะเลย มันก็อยู่กับเรานั่นแหละ เพียงแต่ว่าเรายังไม่แจ้งในสิ่งที่มันเกิด เพราะเราไม่กำหนดรู้ ความจริงเลยไม่มาไม่มาปรากฏ ในเรียกว่าญาณสามในจิตของอริยสัจสี่ เรียกว่าสัจจญาณ ญาณอย่างรู้ในจิตของแต่ละอย่าง คือทุกข์เป็นสิ่งกำหนดรู้ ทุกข์เกิดขึ้น แล้วตั้งอยู่ก็ดับไปหนทางเพื่อการดับปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ กิจญาณญาณอย่างรู้ในจิตของอริยสัจ เมื่อทุกข์เกิดขึ้นแล้วเราหาทางดับทุกข์ กตญาณ ญาณอย่างรู้ในกิจ ได้ทำแล้วในอริยสัจคือสำเร็จแล้ว ก็จะถึงความเขาเรียกว่าบรมสุข คือความรู้แจ้ง ในตามความเป็นจริงที่มีอยู่ และอีกอย่างหนึ่งที่ หลวงปู่ให้มา เมื่อกี้ พูดเป็นสัจจญาณ ทำเป็นกิจญาณ คิดเป็นกตญาณ ท่านให้มาเมื่อกี้เนี่ย พูดเป็นสัจจญาณ คือใครควรพิจารณา พูดเป็น คิดเป็นทำเป็นสรุปง่ายๆคือพูดเป็นคิดเป็นทำเป็น สรุปง่ายๆรู้เป็น เห็นเป็น รู้เป็นเห็นเป็น แล้วก็เย็นเป็น นิ่งสงบเลย นั่นคือรวบรวบมาสักเอาย่อๆเลยนะ พูดภาษาง่ายคือสรุปคือ พูดเป็นคิดเป็นทำเป็น นะ แจ้งทันทีแล้วก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา ก็ขอแด่คุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธ ที่สูงล้ำพระธรรมที่สูงส่งพระอริยสงฆ์ผู้ว่างโล่งโปร่งเย็น จงมาเป็นเดชเป็นตบะเป็นเดชะพระปัจจัยเป็นเหตุชัยท่านทั้งหลาย เกิดความอาถรรพ์ร่าเริงรื่นเริงในธรรมที่ได้ปฏิบัติอยู่แล้วจงคุ้มครองปกป้องรักษากายใจชีวิตนี้ ให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุขโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ ธุ